สวัสดีค่ะ หลายคนนะคะสงสัยว่าของชำร่วยนะคะของ F กับพี่หมีคืออะไรนะคะ ในนี้นะคะก็คือชาตะไคร้ใบเตยนะคะ ที่เราทั้งสองคนนะคะ แล้วก็ครอบครัวของเราทั้งสองคนช่วยกันทำนะคะ เริ่มตั้งแต่ปลูกตะไคร้นะคะ ปลูกใบเตยด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็มาทำการอบแห้งนะคะ วิธีการชงค่ะง่ายมากเลยก็แค่แกะซองออกมานะคะ ในนี้จะมีซองเล็กๆอยู่นะคะเราก็ซองนะคะ ใส่ลงไปในถ้วยชาค่ะ ที่เราจะชงนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเติมน้ำร้อนค่ะ ลงไปนิดนึงนะคะ ให้ท่วมซองชานะ นี่แค่นี้เองนะคะ ให้ท่วมซองชาเพื่อกระตุ้นชาค่ะ สักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเราก็เทน้ำเนี้ยค่ะ ทิ้งก่อนหนึ่งรอบนะคะ ก็เป็นการกระตุ้นชานะคะ เพื่อให้ชามีความหอมมากยิ่งขึ้นนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะเทน้ำร้อนเข้าไปอีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้สักพักค่ะ 1-2 นาที แล้วก็สามารถที่จะดื่มได้เลยนะคะ พร้อมกับขนมนะคะ อยากจะกินขนมอะไรก็มาดื่มพร้อมชาตะไคร้ใบเตยได้เลยนะคะ ชาตะไคร้ใบเตยมีสรรพคุณมากมาย ถ้าใครอยากรู้ว่ามีสรรพคุณอะไรนะคะ กดเข้าไปดูได้นะคะที่ channel ของ F เองนะคะ Kru F ค่ะ ที่ YouTube นะคะ เข้าไปรับชมได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ หลังจากที่ชงชาไว้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ สีสันจะออกมาสีนี้นะคะ สวยงามนะคะ